ค่ะคุณกรภัทรสวัสดี
ครับสวัสดีครับพี่บอลครับ
คุณปิ่นเขาพาเราไปกินข้าวหอมนิลรู้จักไหมข้าวหอมนิลอ่ะ
ผมไม่รู้จักครับคืออะไรครับ
แถวสารคามอ่ะ ของคุณกรภัทรบุรีรัมย์ใช่ไหมมีข้าวอะไรอร่อย
หงข้าวหอมมะลิไหมครับ
อืมแถวบ้านเราเนาะอืม
ครับ ครับผม
อ่าอ่ามาตลาดหุ้นของเราต่อไปคุณกรภัทร
ครับ ครับก็
เอาหุ้นมากินกันต่อ
เป็นซิกแซกขึ้นนะครับ
ค่ะ
เมื่อวานก็เราคุยไปว่าตลาดเป็น sideway นะครับจนถึง sideway up นะครับ
ค่ะ
ก็อยู่ในกรอบที่เรามองนะครับจะเห็นว่าติดแนวต้าน1508อยู่ นะครับวันพรุ่งนี้เองตัวตลาดเองก็แนวต้านขยับขึ้นไปนิดหนึ่งนะครับ1509
ค่ะ โอ้ยนิดเดียวหนึ่งจุดเอง
แล้วก็เดี๋ยว
ทำไมอ่ะ
อันนั้นต้านแรกครับ
โอเค
ต้านที่2ก็1515นะครับ
เออค่ะ
แนวรับก็1497นะครับกับ1490นะครับตลาดเป็นเทรน
ห้ามหลุด
sideway จนถึง sideway up เหมือนวันนี้นะครับภาพตลาดโดยรวมจะเป็นลักษณะเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ อ่าสวยสวยอ่ะ
ครับตัวหุ้นรายตัวนะครับ
อ่ะ ค่ะเชิญค่ะ
ตัว Big Cap ที่มีเทรนเข้ามาก็จะเป็นรับเหมาก่อสร้างนะครับกับตัวปิโตรเคมีนะครับ
ค่ะ
ก็รับเหมาเนี่ย CK นะครับเราเลือกเป็นหุ้น top pick ประจำเดือนพฤศจิกายนด้วย
อ๋อเหรอเท่าไหร่อ่ะ
นะครับตอนนี้คือขึ้นมาแล้วก็เบรกแนวต้านบริเวณ
ท็อปปิก
30.75 ขึ้นมาแล้วเนี่ย
เบรกแล้วนะ
ครับภาพตรงนี้ผมคิดว่าเดือน พฤศจิกายน ภาพของการประมูลต่างๆเนี่ยจะเร่งทำให้ตัว CK เนี่ยมีรอบของการซื้อตัวรอบใหม่นะครับบริเวณแนวต้าน32กับ33บาทจะมีโอกาสขึ้นมานะครับ
ค่ะ 32ถึง 33
แนวรับก็ 30.25 กับ30 บาท มูลค่าพื้นฐาน 38.5 เหมือนเดิมครับ
เท่าไหร่นะ
38.5 ครับ
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับ
พื้นฐานโนมูระให้
ครับส่วนอีกตัวหนึ่งก็เป็นตัว
อ่าเอา
ABL นะครับเป็นการ
ค่ะ
trading เก็งกำไรนะครับราคาหุ้นมีสัญญาณ
ค่ะ
buy มาวันนี้หลังจากเบรกผ่านแนวต้านบริเวณ 30.5 นะครับ ก็ trading นะครับขึ้นไปที่ 33 กับ 34 นะครับเป็นแนวต้านก่อนนะครับ แล้วก็ให้ดูฐานรับนะครับของการขึ้นมารอบนี้เนี่ย ไม่ควรย่อหลุดนะครับบริเวณ
ค่ะ
30.5 นะครับเป็นแนวรับหลักของเขาครับ
อ๋อใกล้ๆเมื่อเช้าเลยนะ
ครับผม
30.5โอ้โหอ่ะ
ครับส่วนตัวหุ้นอื่นๆนะครับที่เราเลือกเป็นตัวเด่นประจำเดือนก็
แล้วมี
PSTC นะครับ เมื่อกี้เราพูดถึง CK ตัวหนึ่งละนะครับ PSTC วันนี้ก็ปิด
อ่า
High นะ
PSTC
0.76 ก็เดือนนี้ทั้งเดือนตอนนี้ถึงเดือนธันวาเก่งในเรื่องตัวขยะชุมชนนะครับ
ค่ะ
ก็ราคาหุ้นน่าจะมีการซิกแซกขึ้นมานะครับขึ้นสลับพักตัวที่บริเวณแนวต้าน 0.8 นะครับถ้าเบรกบริเวณ 0.76 ได้นะครับ
โอ้โหมาเนื้อๆเลย
แล้วก็ต้านถัดไปที่ 0.82 แนวรับก็ บริเวณ 72 สตางค์นะครับที่เป็นภาพการเบรกขึ้นมาก็จะเป็นแนวรับหลักก่อนครับ
ค่ะ72ตังค์นะอืม
ครับแล้วก็เมื่อวานที่เราคุยกันไปตัว STPI นะครับก็เริ่มส่งสัญญาณการ
ค่ะ SCPI
sideway up ละนะครับ
อืม
ยังอยู่แนวต้านที่เดิม 9.45 นะครับกับบริเวณ 9.60 บาทก่อนนะครับแนวรับก็ 9 บาท ภาพของตัว STPI ยังเหมือนเดิมนะครับเป็นหุ้นที่ทยอยซื้อสะสมเพื่อการลงทุนนะครับมองข้ามฐานกำไร Q3 Q4 ไปนะครับเรามองว่าหุ้นตัวนี้มีโอกาสที่ปี 2017 จะเป็นตัวหนึ่งที่อาจจะกลับมาอยู่ในเทรนด์ของการ upgrade revision ขึ้นรอบใหม่ก็คือการปรับประมาณการขึ้นนะครับก็คงต้องรอเรื่องตัวพัฒนาการของโครงการงานต่างๆของ PTT ขออภัยนะครับตัว STPI ต่อไปครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
ก็เบื้องต้นตอนนี้ก็ให้มูลค่าพื้นฐานที่15 บาทนะครับ
15 บาทเลยโอ้โห
ครับ
จริงเหรอ
ครับแล้วก็ตัวอีกตัวหนึ่งก็ตัวเดิมนะลำยงเทอร์มินอลนะครับเป็น
อ่ะอ่ะ
top pick ประจำเดือนนี้เหมือนกัน
NYT นะอืม
ครับก็จะเห็นว่าอยู่ในเทรนขาขึ้นนะครับหลังจากเบรก
อืม
13.7 ขึ้นมานะครับแนวรับก็บริเวณนั้นแหละ
ค่ะ
13.9 13.7 นะครับเป็นฐาน
อืม
การซิกแซกขึ้นไปเนี่ยค่อยๆดูวันพรุ่งนี้ผมคิดว่ามีโอกาสขึ้นมา 14 บาท 40 จนถึง 15 บาทได้นะครับ
เออค่ะอ่ะ
ครับ
ลงทุนต่อไปเนาะอืม
มีตัวหนึ่งเป็น top pick แต่ว่าวันนี้พักตัวนะครับ top pick ประจำเดือนก็ยังคงเก็งในเรื่องตัว
ค่ะ
MSCI เหมือนเดิมสำหรับ BJC
BJC อ่ะ
BJC เนี่ยอาจจะพักได้นะวันพรุ่งนี้ถ้าตรงนี้เป็นท่าพักนะครับบริเวณ
อืม
52 จนถึง
ค่ะ
51.5 นะครับแต่โดยรวมแล้วยังเป็น trend sideway up อยู่นะครับผมคิดว่าจริงๆวันนี้ต้องบอกว่าขึ้นมาใกล้ๆเป้าที่ผมมองเป้าแรกละ54 นะครับหรือถ้าผ่าน 54 ได้เนี่ยก็แนวต้าน 55 บาทนะครับครับ
อืมค่ะ
ครับ
อ่ะ แล้วมีอะไรอีกไหมหมดแล้วนะ บ้านปูอะต้านเท่าไหร่บ้านปูต้านเท่าไหร่พี่จำไม่ได้ที่คุณเคยให้พี่
จริงๆมันเยอะนะครับ คือบ้านปู BPP เนี่ยผมต้องขออนุญาตไม่คอมเมนต์นะครับเพราะว่าเราร่วมขายตัว
โอ้ใช่ใช่ขอโทษขอโทษอ่ะเป็นยังเป็นโค
BPP ก็เลยต้องขออนุญาตถามท่านอื่นแล้วกันนะครับที่ตอบภาพเทคนิคได้นะสำหรับตัวบ้านปู
อ่าลืม ค่ะได้ได้อ่ะ พี่ถามหลายเจ้าแล้วแต่ไม่อยาก confirm คุณกรภัทรอีกอ่ะ
<laughs> โอเคครับผม
อืมอ่ะไม่เป็นไร
ขออนุญาตจริงครับครับ
อ่ะซิลิซัสค่ะ
ตัว S50 นะครับ Z16 ก็เมื่อวานเรา trading long นะครับที่เราบอกว่า trading long แล้วก็จะมีจุดตัดขาดทุนคือถ้าเกิดย่อลงมาผิดความคาดหมายบริเวณ930 ตอนนี้คือเป็นขึ้นแล้วนะครับ
อืม
เรามาแนวต้านแรกแล้ว944ปิดที่ 94.5 ก็ต้านถัดไปดูที่บริเวณ950 ก่อนนะครับ
ค่ะ
ถ้าเบรก 950 ได้เนี่ยก็คือบริเวณ961 นะครับเป็นเป้าหมายการ trading long จุดตัดขาดทุนหรือว่า stop loss นะครับหรือว่า lock profit หน้า long ตอนนี้เนี่ยให้ดูบริเวณ936 เป็นหลักนะครับไม่ควรย่อหลุดนะครับ
939เท่าไหร่นะฮะ
936 ครับ
936นะฮะจุด stop loss
เป็น จุดตัดขาดทุนด้วย cut loss ด้วยแล้วก็เป็นจุด lock profit ด้วยนะครับ
จ้า อืม ค่ะทองคำก็มาแล้ว1,300 1,285วันนี้
ครับทองคำก็ที่คุยกันเมื่อวานก็เป็น trading long ก็ขึ้นมาแล้วนะครับก็ยังไม่ถึงนะ
จ้ะ เท่าไหร่เป้าหมาย
ต้านแรก 1286 ก่อนนะครับ 1286ผ่านได้ก็1294
อ๋อ
เป็นด้านสั้นๆนะครับแล้วก็ 1,300 นะครับ
อ๋อมีสองขยักนะ1294แล้วก็1,300 นะ
ครับผม 1,300 ครับผมครับ
อ่ะขอบคุณมากนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะนั่นก็เป็นข้อมูลอัปเดตจากคุณกร